และโหมดที่คุณกำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ก็คือโหมด Crazy Skill ที่จะทำให้ skill ของทุกตัวละครนั้นเป็นบ้า
รวมถึงเจ้าของช่องด้วย
ซาต้าไม่เอา บินนาน บินแรงแต่ยังไม่ถูกใจ เตนไม่เอา เทลไม่เอาไฮยาเตะกูก็ไม่เอา
When the towers are connected.
มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
ซูมไกลมันก็ไร้ความหมายถ้ามึงซูมไม่โดน
มาเงยได้กูตัวแรกแท้ๆไม่เลือกกูอีก
แต่ฉันเลือกนายนะวันนี้
จ่างู
จาง
ชื่อตอนยิงลูกเดียวไม่สนลูกใคร
จ้ายิงให้โดนก่อนพ่อดม
ผมคือนักแม่นปืน เอล ลั่นปัด
เอลซูโอ้โห มุกหากินใช้พร่ำเพรื่อเสียเหลือเกิน คนดูหาขี้แตกแล้วมั้งเนี่ย
และถ้าใครที่ต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจพ่อมด
เฉิบ เฉิบ
Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ไอ
เฉิบ เฉิบ
ดี เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง
เฉิบ
ถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
จิ้มโลด
สนใจก็จิ้มเลยนะครับ ถ้าไม่จิ้มเนี่ยเดี๋ยวผมจิ้มให้เลยนะครับ โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวกูโดนจิ้ม และด้วยโหมด Crazy Skill นี้จะทำให้ผมยิงไกลขึ้นอะไรผ่านหูไปวะ
ดีไงคะ เออ
ไม่เป็นไรตามไปเก็บงานทีหลังได้เว้ย
ไปแล้วค่ะ
มาแล้วเว้ย
อย่านะโอ๊ย
ดึงวิญญาณ
มาแก๊กสวยดึก
นี่ควง
ซาดิส
เฮ้ย
ควง
มันมีซาดิสขวางหน้าเพื่อน
ไปแล้ว ไปแล้วค่ะไอ้
ว่าไงครับ
อะไรถากหู
ว่าไงจะหนีไปไหน
ไอ้ซาดิสกูขอร้องแล้วกูอายอาย
จะหนีไปไหนนี่ไง นี่
รู้จักดีเป็นซาดิส
ฮะนี่ sniper ระยะสองเมตร
ไม่อะยังไงดูเมื่อกี้ก็ไม่ถึงสองเมตรอะยี่สิบเซนมันจะถึงไหมนะ
และโหมดนี้เขาทำให้มันซูมอย่างไกลและดูมันซูม
เอาน่ะมันมีสุภาษิตคำว่าผิดเป็นครูแต่ผิดบ่อยแบบครูเป็นปรมาจารย์ไปแล้วบ้างนะ
ไปแล้วเว้ย เออเอออะไรวะ
ยิงยัดนะยิงลูกเดียวไม่สนลูกใคร
โอ้โหถ้ามึงจะซูมใกล้ขนาดนี้มึงไม่เดินไปหอมแก้มมันเลยอะ
อืมจะบ้าหรือมาหอมแก้มเทน แต่ก็ไม่ได้แย่หรอกนะอ้าว
ปกติแล้วเอลสูจะซูมได้ทั้งหมดสามแต่ผมซูมได้ทั้งหมดสี่ครั้งยังไงล่ะ
ดึงวิญญาณ
นี่ไง
นัดที่หนึ่งไปแล้ว
น้อยเจ็บไว้เอออะไรวะ
นัด ที่สอง โดนตัวอะไร
ยิง
นี่ไง
วะทำไม damage ขึ้นแต่ไม่มีเลือดโดนเลยวะตัวเอ้ย
ยิง ยิงค่ะ
โดนเข้าไปสิ
กูว่าแปลกๆแล้ว scope กูไม่ตรงไปเนี่ย
ยิงโอ๊ย
เอากูเล็งตัวหน้าโดนตัวหลัง
โดนกูได้ไง
ไปแล้วเว้ยแปลกแปลก
แปลก
โอ๊ย
ๆ
ๆโดนสองสวยโอ้ย
กูอีกแล้ว
เฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
ซ
เฟี้ยวขนาดนั้นูเลยอะ
ม นี่ไงซูมยัดหน้าเอาดาบฟ้าฟื้นกูไปรับประทาน
เอ้ยมันแปลกๆแล้วนะอาวุธคู่กายผมเนี่ย scope ไม่ตรงหรือเปล่าวะ
ไปละ ไม่อยู่แล้วเว้ย
เอ๊ะลองปืนหน่อยดิ
อย่าเลย
อุ้ยลั่น มันไม่ตรงหรือเปล่าอ้าว
คราวหน้ามึงไปลองไกลๆหน่อยนะเสียหัวชี้หายเลย
ฮ่าฉันปรับ scope มาใหม่แล้วเว้ยคราวนี้ยิงยังไงก็ไม่พลาด
อีเตี้ยนี่ไงรับไปกิน
บูบี้ว่ะใครยิง support ฉันยะโอ๊ย
สนุกสนุก ยืนห้ายิงแบบนี้ยังไงมันต้องโดนสักคนแล้ววะ
จะหนีไปไหนไม่ต้องใช้ความแม่นใช้ดวงก็
ไหนวะ ยิงแล้วหนีได้ไง
เฮ้ยเฮ้ย
พอไปไกลแล้วว้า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 ยว้ายว้ายว้าย
มาเฮ้ยนี่ อย่าฟ้า
ว้ายว้ายว้ายฟื
ได้ได้ได้
นมาเลย
มันจะดีไปไหนอ่ะ
เฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย
อย่า
และประเด็นคือยืนห้าแต่ถ้ามึงสูงไม่โดนสักตัวเมื่อกี้กูว่ามึงจงใจแล้วแหละ
คุณบ้าอะไรจงใจซูมไม่โดนเทพขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ยิน
ช่วยด้วยค่ะ
ได้ยินเสียงหญิงสาวร้องขอความช่วยเหลือแบบนี้ต้องรีบไปช่วยพี่มาช่วยแล้วจ้ะน้องสาวพี่มาช่วยแล้วกูมา
ช่วยด้วยโดนลุมช่วยเดี๋ยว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 ช่วยลุมตืบแล้วขอบคุณในความหวังดีนะคะแต่คราวหน้าไม่ต้องค่ะเกรงใจเกรงใจ
อะไรคือมันมั่วตัวทั่วเหลืองขนาดนี้วะ
นี่ไงยับ
นี่
เนี่ยโอ้โหยืนเรียงแบบนี้
นี่ มันไปซะได้ก็หวานเจี๊ยบสิ
โอ้ย
เดี๋ยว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 
ครับยิงทะลุหมดละจังหวะนี้
อี
กระสุน reload เร็วๆหน่อยสิลูกกระสุนเร็ว
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วเร็วๆกว่านี้
อี
นี่ไงยิงทะลุสองทะลุสาม
ยิงลูกเดียวไม่สนลูกใคร
และมันต้องพอหนุ่มคนนี้ นี่ไงยิงลูกเดียวไม่สนลูกใครใช่ไหมกูก็จบบ้านแบบไม่สนลูกบ้านด้วย
แล้วสุดท้ายก็แพ้แบบ easy
ทำไมช่วงนี้ RoV มันกระตุกจังเลยวะ
เอออันนี้จริงช็อตเข้าไฟแล้วกระตุกแค่วิเดียวแค่นั้นแหละมันค้างตึ๊ดวิเดียวชีวิตกูเปลี่ยนเลย